ขึ้นเขา แต่ทำไมได้ ลูกหลานก็ไม่มีจักคนที่นี่ ยังไงได้ ก็ต้องพึ่งพายาย ช่วยเขาไปให้ทันขึ้นเขาอะ ให้มันจนได้ ไปยังไม่ถึงครึ่งเขาเลย ยายก็หมดแรง ที่นี่ ตาก็ต้องกลับมาส่งยาย เหมือนตามเดิม อยู่ที่บ้าน อยู่ที่กระท่อมนั่นแหละ
ทำไหนวะ
กระท่อมของเขา
โอ้ ที่เดิมเนาะ
อย่าสวนกระแสแม่โอ้ย เขาก็ต้องกลับมาส่งยายที่กระท่อมเหมือนเดิม ของเขายามตามปกติเขาตาเขากลัวยายป่วยไข้ได้เจ็บ
<laughs> ไม่เคย
เป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่นี่ตาเขาก็ขึ้นไป โดยยังไม่รู้ตัวเลย ว่ายังไม่เอาอาวุธขึ้นไปเลย คาแต่มาส่งยาย
อืม
นอกจากนั้นอีก มีดผ้านาขวัญก็ไม่ได้พกไปจักอันเลย มีแต่ย่ามอันเดียว ที่นี่ทำยังไงล่ะ
อืม
กลับมาอีกรอบหนึ่งเด็ดที่นี่
คือ
เพื่อมาเอามีดเด็หรือที่ลืมไว้ในกระท่อม
เออ
เออ ก็ไปบอกยาย ยาย ยายแกลืมมีด เออ ฉันลืมมีดไว้
เออ
ฉันขอวางไว้ตรงนั้น ยายเห็นไหม ยายบอกว่า เออ ตาแกก็วางไว้ตรงนั้นแหละ เอามาให้ฉันเด้ง ยายก็ เออ กระตาก็คุยกันอย่างดีหรอก เออ ทีนี้ ก็เลย ยายก็ นี่ตา เอามีดไปซะ อืม รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวมันจะค่ำมืด อืม ตกค่ำตกมืดเรื่องมันอันตรายนะตา อืม ยายก็บอกตาว่าอย่างนี้
อืม
ที่นี่ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง ที่นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยที่นี่ เพราะว่ามันมีสิงสาราสัตว์ที่ว่าลงมาจากป่า
อืม
อาจารย์ยอดนี่
มันมีเรื่องลี้ลับ
ใช่ เพราะว่าตานี่ ชอบไปตัดกิ่งมงกิ่งไม้ไง
อืม
อยู่ในป่าในดงไง แล้วที่นี่ชอบไปดักหนูดักกระแตดักอะไร สิงสาราสัตว์อยู่ในป่าเยอะแยะเลย
อืม
แล้วที่นี่ มีอยู่วันหนึ่ง แกลงมาจากเขา ที่นี่แกไปยามกลับของแกที่ว่าดักกระแตไว้นะ ดักกระรอกไว้ โดนกระแตก็กัดมือนะ อื้อหือ สุดยอดเด็กแกเอ้ย ยังปวดเลย ที่นี่ มาบอกยายบอกว่า โอ้ย โดนมีดกัดมือ ไม่ใช่หรอก โดนกระแตก็ลอกกัดมือเอง
สรุป
ตาเนี่ยมาโกหกฉันไม่ได้ทุกที
เออ
เออ นี่มันรอยกระแตกับหนูกัดมือฉันทุกที
เออ
เออ ตาจะมาโกหกฉันไม่ได้นะแกก็เป็นผัวฉันทุกที เออ ใช่ไหมล่ะอืม พอละแค่นี้แล้ว